สวัสดีนะคะ วันนี้มีวิธีการง่ายๆค่ะ ในการเพิ่มยอดไลค์ของ IG กันค่ะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มยอดไลค์ได้ทั้งของวิดีโอและโพสต์เลยนะคะ ก็ดูเทคนิคนี้ตามมาได้เลย คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโคม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น IG ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ เลือกเป็นถูกใจ IG นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกัน ขอเลือกเป็นตัวรวดเร็วใหม่ตรงนี้แล้วกันค่ะ ในส่วนบริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วใหม่ตรงนี้นะคะ ก็มี rate ราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น สองแปดสี่หนึ่ง ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอหรือโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย วันนี้ขอเลือกเป็นโพสต์ละกันนะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมตรงนี้นะคะ ไม่มีนะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยค่ะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย เลยค่ะ ในราคาแปดบาท แปดบาทนะคะ โทษทีนะคะ กดส่งไปเลย ระบบนะคะ เด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อน แถบหน้านี้ทั้งหมดจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ตัวส้มๆตัวนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาสามารถนำเลขตัวนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดอยากได้ต้องต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ได้เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้ค่ะ